ถ้าไปอ่านข้อมูลที่ไม่ได้อยู่ในที่ไม่มีนะครับ ก็จะเขียนว่าอาจจะเขียนว่า not available หรือ undefined นะครับ นี่คือกรณีที่เราไปสร้างแล้วมันโบโบนะครับ อ้าวอันต่อมาครับ สร้างโดย method ของ array ด้วยวิธีการของ array เอง เมื่อกี้นี้เป็น direct direct add หมายความว่าเพิ่มเข้าไปโดยตรงนะครับ เพิ่มเข้าไปโดยตรง แต่คราวนี้เราไปเพิ่มเข้าไปโดย method นะครับ ของตัว array อันแรกครับ push นะครับ บอกว่า push ตัวนี้นะครับ บอกว่าเป็นการอะไรครับ เป็นการ append append one or more element at the end of array ก็แสดงว่านะครับ ก็แสดงว่าถ้า array ของคุณมีแล้ว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี ห้า element นะครับ ถ้าเจอคำสั่ง push ก็แสดงว่ามันจะต่อออกไปเท่ากันกับจำนวนที่สั่งให้สั่งให้ push เช่น สั่งให้ push ไปอีก สี่ นะครับ สั่งให้ push ไปอีก สี่ มันก็คือต่อท้ายนะครับ ก็กลายเป็น ห้า หก เจ็ด แปด นี้เป็นต้นนะครับคำสั่ง push เป็น append append แปลว่าต่อท้ายนะครับ ต่อท้าย หนึ่ง หรือ สอง ขยายนะครับ ส่วนเพิ่มนะครับ หนึ่ง หรือ สอง element เข้าไปยังตอนท้ายของ air อะไรครับของ array นะครับ ดังนั้นเขาบอกว่า โอเค ถ้ากรณีคุณใช้คำสั่ง push ตัวนี้คุณ don't worry นะครับ don't worry ว่า เอ๊ะ ตำแหน่งที่เราจะไปลงอ่ะ คือเลขอะไร แต่ก่อนเราไปสนใจว่าตรงท้ายของอะไรครับ ท้ายของ array คือเลขอะไร คุณก็ไปใช้ length method มันนะฮะ หาความยาวใช่ไหม หาความยาว แล้วก็ไปบอกว่า length ลบหนึ่งคือตัวสุดท้ายนะ นะครับ len ลบหนึ่งคือตัวสุดท้ายนะ แล้วก็ไปต่อท้ายมัน แต่ตอนนี้เขาบอกว่า ตรงนี้คุณไม่จำเป็นต้อง worry เกี่ยวข้องกับ element ที่ที่มีอยู่ ว่ามันจะไปทับไหม ว่ามันจะไปต่อท้ายไหม อย่างนี้เป็นต้นว่ามันจะไปเกิดช่องว่างไหม ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า push method เป็นลักษณะของการเอาไปวางในตอนท้ายนะครับ เรามาดูตัวอย่างของมันแล้วกันนะครับอ่าเริ่มต้นจากอะไรครับ menu item เป็นตัวแปร area เอ๊ะตัวแปร array นะครับ ชื่อว่า menu item มีสองเมนูครับ คือ home กับ quit นะครับ home กับ quit จากนั้นบอกว่า เอ้ย อยากจะเพิ่มเมนูเข้าไปอีกเมนูหนึ่ง ชื่อว่าเมนู product นะครับ คุณก็เรียกใช้ชื่อตัวแปรนี่เลยครับ เรียกใช้ชื่อตัวแปรที่ชื่อว่า menu items dot push วงเล็บ ค่าของ element ที่จะเอาไปวาง เริ่มต้นนะครับ ก็มี home กับ quit พอหลังคำสั่ง push ไปปุ๊บ มันก็จะมี product เข้ามาเป็นอีกหนึ่ง element นะครับ ก็จะกลายเป็น home quit แล้วก็ product นะครับ หรือต้องการเพิ่มเข้าไปอีก สอง อันต่อจาก product ก็เป็นเรียกใช้ชื่อ array เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อด้วยคำว่า push แล้วก็ต่อด้วยวงเล็บนะครับ มีคอมมาแบบนี้แสดงว่ามีตัวที่ หนึ่ง และตัวที่ สอง ก็บอกว่าให้ใส่ services กับ contact เข้าไป ก็กลายเป็น home with product services แล้วก็ contact แบบนี้ครับ มันจะต่อท้ายเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ต่อท้ายเข้าไปเรื่อยๆ นี่เป็นลักษณะของอะไรครับ นี่เป็นลักษณะของการการได้เลยครับ การเพิ่มนะครับ array หรือเพิ่ม element เข้าไปใน array นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกันจากตัวอย่างของโค้ดนี้นะครับ บอกว่า push method push method Return new range ให้เราได้ด้วยนะครับ return new, new range ของของของค่าของ array ให้เราได้ด้วย เขาก็เลยทำตัวอย่างของโค้ดขึ้นมานะครับ บอกว่าตัวแปรชื่อ list นะครับ ตัวแปรชื่อ list มีตัวเลข สาม ตัวนะครับ สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ เก้าสิบแปด จากนั้นให้แสดง mylist dot push นะครับ สิ่งที่เขาทำคือเขาทำในวงเล็บก่อนสิครับ เขาทำในวงเล็บก่อน สิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำเขาทำคำสั่ง push ก็คือการเอาเลข ยี่สิบแปด กับ สามสิบหก ไปทำอะไรครับ เอาเลข ยี่สิบแปด กับ สามสิบหก นี้ไปต่อท้าย เก้าสิบแปด ก็เลยกลายเป็น เก้าสิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบหก แล้วคำสั่ง push นี้บอกว่า return a new range ก็กลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า return นะครับ return เลข ห้า ไปให้ตัวนี้แสดงนะครับ return เลข ห้า ไปให้ตัวคำสั่งนี้แสดง นี่คือนะครับ นี่คือเอ่อหน้าที่นะครับ อีกอันนึงของคำสั่งนะครับ ของ method push นอกจากอะไรครับ นอกจากไปเพิ่มแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะ return ความยาวใหม่กลับมาให้เราได้ด้วยนะครับตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างตัวสุดท้ายของ push เหมือนกันนะครับ ของ push เหมือนกัน ก็คืออะไรครับ ก็คือการสร้างนะครับ การ การสร้าง array นะครับ สร้างค่านะครับ การสร้างค่า element ใน ในใน array นะครับ คืออย่างนี้นะครับ ในคำสั่งนี้นะครับ เริ่มต้นจาก สองอันแรกนี้เป็นนิยามตัวแปรที่ชื่อว่านะครับ temperature มีค่าเป็นเลข ยี่สิบสอง Sky เป็น string ที่มีค่าเป็น sunny นะครับ แล้วบรรทัดต่อมา เป็นการอะไรครับ นิยามตัวแปร array นะครับ ที่ชื่อว่า water listing นะครับ ที่ชื่อว่า water listing ก็คือชื่อเขาก็คือตัวนี้แหละ water listing เป็น array แล้วก็สั่งให้เกิด array สั่งให้เกิด object array ที่ชื่อว่า weather listing นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ระบุขนาดนะครับ ไม่ได้ระบุขนาด พอไม่ได้ระบุขนาดปุ๊บ เอาละ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง push ในการเพิ่มอะไรครับ ในการเพิ่มค่าเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ในการเพิ่มค่าเข้าไปได้เรื่อยๆ เช่น ต้องการเอาอะไรครับยี่สิบสองกับ sunny ใส่เข้าไปใน array ที่ชื่อว่า water list ก็ water list dot push แล้วเอา temperature กับ sky ใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็สามารถดำเนินการได้ เช่นนะครับ อยากให้เขาอยากให้เขาเพิ่มนะครับ เพิ่มรายการของอะไรครับ รายการของสภาพอากาศ เข้าไปห้าครั้งนะครับ เข้าไปห้าครั้ง เช่นอุณหภูมิสิบองศา cool นะครับศูนย์องศา snowy อะไรอย่างนี้เป็นต้นห้ารอบห้ารอบ แต่ไม่ได้ไม่ได้สร้างว่าเป็นอะไรให้เขาก่อเข้าไป แล้วเรามีหน้าที่ในการอะไรครับ เพิ่มขนาดเพิ่ม element เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะเขียนโค้ดคำสั่งแบบนี้ก็ได้ครับเอาละเดี๋ยวนะผมจะต่อจาก ผมจะต่อจากบรรทัดนี้นะ นี่นะครับ ก็มาเป็นแบบนี้ครับ เอาแบบภาษา pseudo code แล้วกันนะ e เอ่อไม่ใช่ if for นะครับ for var i เป็น int นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ทำในขณะที่เอา ห้า รอบนะ ทำในขณะที่ i น้อยกว่า น้อยกว่า ห้า นะครับ แล้วก็ i บวกบวกนะครับ ให้ทำอะไรบ้างนะครับรับค่า temperature นะครับ รับค่า temperature แล้วก็รับค่า ตัวแปรชื่ออะไรครับ sky นะครับ รับค่า temp กับรับค่า sky แล้วก็เอาอะไรครับ weather list dot push ก็ใส่ temperature เข้าไปกับ sky แล้วก็จบ loop แบบนี้ก็เป็นลักษณะของการสร้างนะครับ ของการสร้างรายการของอุณหภูมิและสภาพอากาศ ห้า รายการนะครับ ห้า รายการ เริ่มตั้งแต่นะครับ เริ่มตั้งแต่รอบที่หนึ่ง i เป็นศูนย์ รับอุณหภูมิ และก็รับสภาพอากาศ แล้วก็ไป push อะไรครับ ไป push array push array แปลว่าไปต่อท้าย array เอา temperature กับ sky ไปเขียน นี่คือรอบที่หนึ่งนะครับ array ก็จะกลายเป็นอย่างเช่น ยี่สิบสอง sunny นี่คือรอบที่หนึ่งของ loop รอบที่สองวนขึ้นไปปุ๊บ รับใหม่นะครับ รับค่าเป็นอ่าสิบ cool นะครับ แล้วก็ push push ก็คือต่อท้ายเขียนก็เขียนเลขสิบกับอากาศเย็น แล้วก็วนขึ้นไปศูนย์นะครับ แล้วก็ snow snowy แล้วมาเจอ push อีก ก็กลายเป็นเขียนว่าศูนย์แล้วก็ snowy แบบนี้เป็นต้น แล้วก็วนไปเรื่อยๆ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากอีกตัวนะครับ เนื่องจาก push มันก็คือเขียนต่อท้าย เราไม่ได้เราไม่ได้ไปสั่งให้มันอะไรครับ กระโดดไปยัง length ลบหนึ่งแล้วก็ค่อยต่อไม่ใช่ครับ แต่ push ก็คือไปข้างหลังแล้วต่อไปข้างหลังแล้วต่อนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งครับ unshift นะครับ unshift บอกว่าเป็น method ที่เหมือนมากๆกับ push เหมือนมากๆกับ push แต่ add one or more element at the begin of array push คือต่อท้าย แต่ unshift คือ begin of array ตอนต้นเลยครับ แทรกที่ศูนย์นี่แหละครับ แล้วก็ดันศูนย์ออกไป ดันศูนย์ออกไป ดันศูนย์ออกไปนะครับ ถ้ามันมี array เดิมอยู่แล้วนะครับ unshift ก็คือนะครับ แทรกเข้ามาข้างหน้า นี่ unshift อ่า unshift อีก แทรกเข้ามาข้างหน้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันแทรกอยู่ข้างหน้า แต่เอ่อ push เอาไว้ตอนท้ายนะครับ ส่วนประโยชน์นะครับ พวกเราก็คงจะต้องไปดูว่า เอ๊ะ อะไรล่ะ จะเป็นประโยชน์ของการใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ อะไรจะเป็นการใช้ประโยชน์ของของอะไรครับอ่า unshift หรือ push นะครับ